พี่น้องรู้หรือเปล่าว่าวันสองวันที่ผ่านมานี้ไอ้รัฐมนตรีกลาโหมคือนายภูมิธรรมเวชยชัยสั่งให้ทหารเรือหยุดลาดตระเวน
คือในมุมมองผมนะมันไม่น่าจะมีใครบ้าสั่งแบบนั้นนะแล้วมันเป็นแผนที่ทุกยุคทุกสมัยซึ่งมีการอนุมัติเรียบร้อยนะครับคือไม่ใช่ว่า ใครๆก็จะไปสั่งระงับได้เลิกได้อะไรแบบนั้นมันมันคือยามเฝ้าบ้านแล้วผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่บอกว่าไปงดการลาดตระเวน ผมว่าคนสั่งน่าจะบ้ามากกว่าถ้าถ้าถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับ การลาดตระเวนมันก็เป็นไปตามปกติใกล้ๆการที่จะยกเลิกมันก็ต้องมีเหตุผล แต่ไม่ใช่บอกว่า เออกลัวกลัวเขาจะคิดโน่นคิดนี่กลัวจะไปกระทบกระเทือน มันคง มันต้องมีเหตุผลที่มันดีกว่านั้นนะหรือว่าเอาใจ เอาใจมันไม่มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะสิ่งเหล่านี้เราพูดได้ว่าเป็นสิ่งที่เราทำมาตามปกติการจะยกยกเลิกสิ่งที่มันปกติเนี่ยมันต้องมีอะไรที่มันไม่ปกติและมันทำให้ประเทศเสียหาย
ทหารเมินใส่ไม่ใช่ขี้ข้าตอกหน้าภูมิธรรมอิงสะเทือนพลเรือเอกขยี้ซ้ำจับไตรัฐบาลไทยใจเขมรหรือไม่แฉคำสั่งระงับลาดตระเวนจากที่มีการรายงานค่ะคำสั่งการยกเลิกซ้อมรบและการเปลี่ยนจุดลาดตระเวนค่ะของบิ๊กในรัฐบาลจนก็เกิดกระแสความไม่พอใจค่ะของแวดวงคนในกองทัพเรือขณะที่เรือดำน้ำค่ะที่ก็มีการตั้งตารอคอยนะคะว่าจะถูกดองหรือไม่จนทำให้เป็นที่จับตากันว่างานนี้เกิดความบาดหมางกันแล้วกับรัฐบาลรวมถึงกรณีที่นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งสื่อเครือผู้จัดการออนไลน์ได้มีการเปิดประเด็นไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาในงานความจริงมีหนึ่งเดียวเพื่อชาติครั้งที่สี่โดยบางช่วงค่ะบอกว่ามิน่ามันถึงพูดตลอดเวลาไม่เห็นหรือว่าเกาะกูดยังเป็นของไทยเกาะกูดยังเป็นของไทยแต่มันไม่พูดถึงพื้นที่ สิบสอง ไมล์ทะเลที่รอบเกาะกูดและอีก ยี่สิบสี่ ไมล์ทะเลที่รอบล้อมไปไม่พูดเบี่ยงเบนประเด็นไปว่าไม่ต้องกังวลเกาะกูดเป็นของไทยเมื่อกี้อาจารย์ปานเทพบอกว่าทหารเรือก็เลยลาดตระเวนพี่น้องรู้เปล่าวันสองวันมานี้ไอ้รัฐมนตรีกลาโหมคือนายภูมิธรรมเวชยชัยสั่งให้ทหารเรือหยุดลาดตระเวนต่อมาค่ะปรากฏว่าประเด็นดังกล่าวค่ะก็มีผู้คนนะคะนำไปพูดถึงเป็นจำนวนมากในประเด็นเกี่ยวกับท่าทีคำสั่งค่ะของนายภูมิธรรมบางคนค่ะถึงขั้นมีการนำเอาเรื่องดังกล่าวค่ะไปทำการตรวจสอบกับเหล่าทหารเรือด้วยโดยผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งค่ะได้มีการแชร์คลิปของนายสนธิพร้อมกับมีการระบุว่าจากที่ไปสอบถามเพื่อนที่เป็นทหารเรือมาแล้วดูเหมือนแปะลิ้มจะไม่ได้โกหกนะมีการสั่งการให้หยุดการลาดตระเวนจริงแต่ทหารเรือยังคงลาดตระเวนต่อไป โดยไม่สนคำสั่งรัฐมนตรีกลาโหม ทหารเรือไทยทำถูกแล้วลาดตระเวนไปเรื่อยๆกดดันมันทางทะเลเหมือนจีนกดดันไต้หวันซึ่งก็มีทั้งคนนะคะที่เชื่อในข้อมูลนี้และก็แน่นอนว่าก็มีหลายคนค่ะที่ไม่เชื่อโดยเฉพาะค่ะ Twitter ที่ก็เป็นเหล่านายแบกนางแบกทั้งหลายแต่อย่างไรก็ตามค่ะข้อมูลของนายสนธิคงไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆอย่างแน่นอนอย่าลืมว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบันมาจากฝ่ายพลเรือนไม่ได้มาจากฝ่ายทหารเพราะฉะนั้นนายภูมิธรรมก็อาจจะไม่เข้าใจระบบภายในกองทัพทั้งหมดก็ไม่แปลกถ้าจะไม่รู้ว่าสั่งอะไรได้สั่งอะไรไม่ได้ซึ่งกองทัพค่ะจะทราบดีอยู่แล้วว่าอันไหนสั่งระงับได้และอันไหนสั่งระงับไม่ได้แม้จะเป็นคำสั่งจากรัฐมนตรีกลาโหมแต่ถ้าเป็นคำสั่งไม่ถูกต้องตามหลักการก็สามารถที่จะปฏิเสธไม่ทำตามได้และเพื่อให้ท่านผู้ชมค่ะได้รับทราบข้อมูลมากยิ่งขึ้นทางเราค่ะจึงได้มีการต่อสายพูดคุยกับอดีตทหารเรือระดับสูงพลเรือเอกชันชัยเจริญสุวรรณอดีตผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบและอดีตผู้ช่วยทูตทหารเรือและรักษาการผู้ช่วยทูตทหารประจำประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์และยังเป็นรองผู้บัญชาการกองเรือยุทธการก่อนที่จะเกษียณซึ่งท่านค่ะก็เป็นทหารเรือมานานกว่าสามสิบห้าปีเข้าใจเรื่องภายในกองทัพเรืออย่างดีเราจึงได้มีการสอบถามเรื่องนี้ค่ะว่าสามารถที่จะสั่งระงับการลาดตระเวนได้หรือไม่และที่ผ่านมาเคยมีรัฐมนตรียุคใดสั่งระงับการลาดตระเวนหรือไม่ซึ่งท่านก็มีการให้คำตอบเอาไว้อย่างชัดเจนไม่พอค่ะคำตอบของท่านในครั้งนี้ยังเป็นการตอกหน้ารัฐมนตรีกลาโหมแบบเต็มๆอีกทั้งค่ะท่านยังได้มีการเล่าถึงบทบาทหน้าที่ของหน่วยลาดตระเวนว่ามีความสำคัญต่อความมั่นคงของชาติอย่างมากรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ครับผมชื่อพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณนะครับ นะก็ตำแหน่ง ในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่หน่วยกำลัง มากนักแต่ว่าสมัยเป็นทหารเด็กๆก็อยู่ใน เรือประจำการอยู่ในเรือรบซึ่งก็ได้เกี่ยวพันกับเรื่องการลาดตระเวนตาม ชายแดนพอสมควรนะครับ ในอดีตผมก็เคยเป็นผู้จัดการฐานทัพเรือสัตหีบแล้วก็เคยเป็นรองผู้จัดการกองเรือยุทธการ นะก่อนเกษียณนะครับ ก็ผมจบจากโรงเรียนในเรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับแล้วก็รับราชการมาเกษียณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สามสิบห้า ปีนะครับก็อยู่ในกองทัพเรือมาโดยตลอด ก็จริงๆแล้วว่าช่วงที่ผมรับราชการนะเป็นช่วงที่ประเทศไทยเรามีน่าจะมีปัญหากับ ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเยอะพอสมควรโดยเฉพาะประเทศ เขมรเพราะช่วงนั้นเขมรแดง นะแล้วก็เรื่องของ ขบวนเขาก็เรียกเฮงซัมรินนะสมัยก่อน นะเพราะฉะนั้น ไอ้แนวที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันก็จะอยู่แถวบริเวณเกาะกงนะแถว แหลมงอบจังหวัดตราดอะไรแถวๆนี้นะ คือแม้กระทั่งเทือกเขาบรรทัด ซึ่งเป็นพื้นที่ของนย หน้าที่ของพวกเรือรบบางครั้งก็จัด ก็อาจจะเรือช่วยการระดมยิงฝั่งสนับสนุนนาวิกโยธินเวลาที่เกิดการปะทะกับเขมรแดง นะครับ โดยมีภารกิจ นอกจากนอกเหนือจากการสนับสนุนนาวิกโยธินเวลาที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ย ก็ยังมีหน้าที่ในการที่ตรวจจับของผิดกฎหมายเพราะเป็น มีมีกฎหมายนะครับ ที่ให้อำนาจทหารเรือ ในการเหมือนกับช่วยเหลือพวกศุลกากรตรวจจับพวกลักลอบเข้าเมืองสินค้าหนีภาษีของเถื่อนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ ก็เป็นหน้าที่ของทหารเรือ ที่บริเวณแนวชายแดนซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ นะครับ มันมันมันไม่ได้มีหน้าที่ลักษณะในเชิง ป้องกันชายแดนทางด้านการลุกรานอย่างเดียวแต่ว่า มันคล้ายๆว่า ในยามสงบหน้าที่ที่สนับสนุนศุลกากรเราก็ทำอยู่ครับ มัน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 ต้องเป็นความต่อเนื่องเหมือนเรา ผมอยากจะใช้คำว่ายามอ่ะมันเราต้องเราต้องมียามเฝ้าอ่ะนะ นะมัน มันเป็นหน้าที่แล้วก็ทหาร กองทัพเรือรวดไม่ว่ากองทัพไหนก็แล้วแต่เถอะแม้กระทั่งตำรวจก็เหมือนกัน ไอ้แผนปฏิบัติงานประจำปีที่เกี่ยวกับการป้องกันชายแดนก็ดีหรือเขตเชื่อมต่อพวกเนี้ย มันต้องมีอยู่แล้ว ซึ่ง มันเป็นแผนประจำปีแล้วก็มีการอนุมัติอนุมัติงบประมาณ จากจากหน่วยเหนือเพื่อให้มาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้แล้วมันเป็นแผนที่ทุกยุคทุกสมัยซึ่งมีการอนุมัติเรียบร้อยนะครับคือไม่ใช่ว่าใครๆก็จะไปสั่งระงับได้เลิกได้อะไรแบบนั้น คือในมุมมองผมนะ มันไม่น่าจะมีใครบ้าสั่งแบบนั้นนะ นะ เพราะว่าการลาดตระเวนเนี่ยที่ผมเรียนให้แต่แรกแล้วนะครับว่า มันมันคือยามเฝ้าบ้าน นะเรานึกถึงภาพนะคำว่ายามเฝ้าบ้านเนี่ย แม้กระทั่งอย่างทหารอากาศเองเนี่ยเราพูดง่ายๆว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เราเหมือนเราเราจะต้องมี เรดาร์มีระบบที่วางการป้องกันภัยแม้กระทั่งทางอากาศทางบกทางน้ำมันต้องมีหมดนี่นี่นี่มันคือยามที่เป็น ตาที่เราจะสอดส่องเวลาที่ประชาชนหลับไหลที่ว่าทำมาหากินในทางปกติมันก็ต้องมีหน่วยที่ทำหน้าที่เหล่านี้ซึ่งกองทัพเรือก็เป็นส่วนหนึ่งในระบบป้องกันประเทศ แล้วผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่บอกว่าไปงดการลาดตระเวน ผมว่าคนสั่งน่าจะบ้ามากกว่าถ้าทำถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับมันมันต้องมีเหตุ มันต้องมีเหตุซึ่งผมอาจจะรู้ไม่ลึกก็ได้ว่ามีเหตุอะไรถึงต้องต้องทำแบบนั้น นะเพราะมันมันก็ไม่ได้เกิด ภาวะวิกฤตหรือภาวะผิดปกติ ยิ่งผิดปกติมันยิ่งเลือกไม่ได้ยิ่งยามสงบ ก็เป็นเป็นงานปกติประจำอยู่แล้วอ่ะคือมันเป็นงานปกติประจำ แล้วมันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ว่ามันจะยกเลิก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้มันถ้าถ้าพูดถึงการยกเลิกการลาดตระเวนตามปกตินะผมกำลังพูดแนวนี้นะ ว่ามันก็ไม่มีเหตุอะไรที่จำเป็นจะต้องยกเลิก เพราะมันก็ไม่ได้เกิดการปะทะหรือหรือหรือทะเลาะกันเลย ระหว่าง กำลังทางเรือของเขมรกับไทยมันก็ไม่ได้มีเหตุว่า เออมันจะจูงไปถึงการภาวะวิกฤตต่อไป ผมพูดถึงภาวะปกตินะ
อืม ค่ะ
การลาดตระเวนมันก็เป็นไปตามปกติงั้นการที่จะยกเลิกมันก็ต้องมีเหตุผล แต่ไม่ใช่บอกว่า เออกลัวกลัวเขาจะคิดโน่นคิดนี่กลัวจะไปกระทบกระเทือน มันคง มันต้องมีเหตุผลที่มันดีกว่านั้นนะหรือว่าเอาใจ เอาใจ มันไม่มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะสิ่งเหล่านี้เราพูดได้ว่าเป็นสิ่งที่เราทำมาตามปกติ การจะยกเลิกสิ่งที่มันปกติเนี่ย มันต้องมีอะไรที่มันไม่ปกติและพันทำให้ประเทศเสียหายนะ ซึ่งน่าถ้าทำอย่างนั้นมันก็ต้องชี้แจง ให้ประชาชนได้รับทราบ ว่าจำเป็นนะเพราะนี่มันคือความมั่นคงของประเทศนะครับ คือ กองทัพเรือเนี่ยโดยเฉพาะกองเรือยุทธการที่มีกำลังทางเรือ กองทัพเรือจะมีการฝึก ยุทธวิธีประจำปีอยู่แล้ว นะ แล้วก็ ตั้งแต่ระดับกำลังพล ระดับหมู่เรือหมวดเรือแล้วก็กองเรือแล้วก็ฝึกยุทธการร่วม พอนึกภาพออกนะ จากหมู่จากกำลังพลก็ฝึกกำลังพล นะ ให้มีความเชี่ยวชาญในในวิชาชีพแต่ละส่วนแล้วต่อไปก็ฝึกระดับเรือ คือหมู่เรือ คือคำคือกองเรือเนี่ยจะจะใหญ่ที่สุดนะเพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นจากหมู่เรือหมวดเรือกองเรือแล้วก็ฝึกยุทธการร่วมในการอาจร่วมกับนยด้วยทั้งหมด ในภาพรวมเพราะฉะนั้นกองทัพเรือมีการฝึกประจำปีอยู่แล้วส่วนว่าไอ้การท่านฝึกท่านขุดเจาะเนี่ย จริงๆแล้วกองทัพเรือก็มีการฝึกอยู่ประจำอยู่แล้วเพราะว่าในอ่าวไทยเนี่ยมีแท่นขุดเจาะอยู่เป็นจำนวนมากแล้ว แล้วในอดีตที่ผ่านมามันก็มีข่าวเหมือนกับจะมีการยึดแท่นขุดเจาะทำลายแท่นขุดเจาะซึ่งมันก็คือทำลายเศรษฐกิจของประเทศเพราะฉะนั้นการป้องกันแท่นขุดเจาะเนี่ยหรือการฝึกเนี่ยเราก็มีอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของในการฝึกยุทธการร่วมหรือเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกกองเรือหรืออาจจะแยกมาฝึกต่างหากมันแต่มันมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้ามันมีการปรับแผนมันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติ ที่มีการปรับแผนไปฝึกอย่างนั้นแต่ว่า ถ้าบอกว่าแต่แรกจะฝึกการซ้อมรบรอบเกาะกูด ซึ่งผมว่าในมุมมองผมนะ ในทั่วโลกเขาก็ทำกันนะเวลาที่มันมีเหตุการณ์อย่างเช่นเราจะเห็นว่าเกาหลีใต้ก็ฝึกร่วมกับสหรัฐแม้กระทั่งเกาหลีเหนือก็ฝึกร่วมกับจีน เรื่องอะไรพวกเนี้ย มันเมื่อเมื่อยามที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นมันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเออเรามีการเตรียมพร้อม เพื่อให้เพื่อให้คนฝ่ายที่มองเราก็อาจจะ กล้ากลัวๆหน่อย ว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้อยู่เฉยนะอันนี้มันมันก็เป็นเรื่องปกติ เพื่อเพื่อเพื่อแสดงความเข้มแข็งของเราผมมองนะแล้วทั่วโลกเขาก็ทำกันมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้า กองทัพเรือเปลี่ยนแผนจากเดิมที่ว่าจะฝึก การป้องกันรอบเกาะกูดแล้วไปเปลี่ยน การป้อง หมายความป้องกันท่านฐานขุดเจาะแทนเนี่ยอันเนี้ย ก็เป็นเรื่องเหตุผลที่ มันอาจจะไม่รู้อันนี้ผมลึกๆผมไม่ทราบนะอันนี้มันก็ระดับนโยบายข้างบนแล้วล่ะ ซึ่งซึ่ง ต้องก็ต้องบอกว่าเขาอาจจะมีข้อมูลที่ดีแล้วก็ป้องกันการกระทบกระทั่งอันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ ผมก็มองไม่ออกนะเอ่อในฐานะที่ไม่ได้อยู่ใน ในเรื่องของการเมืองอันนี้ก็มันเป็นก็หลายคนอาจจะคิดแต่แต่เรื่องลึกๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้นะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากจะวิจารณ์ตรงนี้แต่ถ้าพูดทาง พูดในความรู้สึกของผมอะการซ้อมรบ ไม่ว่าที่ไหนภายในประเทศเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ประเทศอื่นเขาก็ทำกันยิ่งเวลามีปัญหาเนี่ยเขายิ่งทำได้ซ้ำไป ไอ้ปัญหา ชายแดนหรือเขตแดนเนี่ย มันมีมานานแล้ว แต่ผมกำลังจะบอกว่า ถ้ามันมีการลุกชัดเจน อ้างอิงได้ชัดเจนมีหลักฐานชัดเจนเนี่ย เราต้องไม่ยอมครับเพราะมันการลุกล้ำอธิปไตย น้องๆอาจจะได้ยินแต่คำเปรยนะ ได้คืบเอาศอก ได้ศอกเป็นวา ได้วาเป็นไร่ เพราะเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะคืบไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความเด็ดขาดเพราะเรื่องของอธิปไตยของประเทศเนี่ยมันยอมไม่ได้ครับ